สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ สวัสดี ก็ วันนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ พระก็มาตามปกตินะครับ พระก็มาตามปกติสององค์ แต่ญาติโยมที่เคยมา สามครอบครัวนั้นก็เหลือผมครอบครัวเดียวนะครับ ผมครอบครัวเดียว แต่ก็ ไม่ได้อะไร เพราะว่าก็เห็นใจท่านนะครับ ท่านก็ มาไกลนะครับ 3-4 กิโลนะครับมาไกล เสร็จแล้ว ท่านก็มาใส่บาตรกับเรานะครับ อีกบ้านหนึ่งก็มีพระบิณฑบาตหน้าบ้านแล้วก็มาใส่หน้าบ้านเราก็มีความสุขกันไปนะครับ พระจะมามากหรือมาน้อยก็เป็นปกติของคนที่ ทำบุญเราจะไม่ได้ว่าทำบุญแล้วพระต้องมามากหรือพระต้องมาน้อย อาการจำนวนน้อยหรือจำนวนมาก ก็ขึ้นอยู่กับเราจิตใจเราทำบุญเป็นปกติท่านก็เราก็ได้บุญนะครับ วันนี้พระมาสององค์ ก็พอใส่บาตรเสร็จ เราก็ ถือโอกาส เดินชมสวนสักเล็กน้อยนะครับ เดินชมสวนสักเล็กน้อย ซึ่งเมื่อวานนี้ เขาอาศัย ท้องร่องเนี่ยเป็นแปลงกล้าตกกล้านะครับ ตกกล้า เขาสูบน้ำขึ้นมาก็ไปดูที่ว่าเขาจะขอสองร่อง แต่ปรากฏว่าเขาทำร่องเดียว <laughs> กล้าไอ้ข้าวกล้าที่เขาหมักไว้น่ะ มันหมด นะครับหมด แล้วก็มาหมดตอนนี้ เอ๊ะเขาจะใช้ ร่องเดียวเหรอ ร่องเดียวก็ยังไม่เต็มร่องด้วย ยังไม่เต็มร่องอีกทางท้ายร่องก็อยู่เยอะ แต่ว่าคือเขาสูบน้ำขึ้นมาแล้วเขาไม่ได้กะได้นะเวลาว่า พอสูบมาแล้วน้ำแค่นี้พออะไรเงี้ย พอเสร็จแล้วเขาก็ต้องไปขุด คันร่อง ขุดคันร่องนะครับ ขุดคันร่อง ปล่อยน้ำทิ้งอีก แล้วน้ำเนี่ยมันก็อยู่ในสระในบ่อนั้นน่ะ มันก็ หายากพอสมควรนะครับ ปีนี้ฝนตก มาตั้งนานแล้ว ก็ยังไม่เต็มบ่อดี นะครับ ก็ยังไม่เต็มบ่อดี ก็ผมก็ขุดไว้ให้ คนทำนาเขาเอา สูบไปใช้เวลาขาดแคลนน้ำขุดไว้สองบ่อนะครับ อีกบ่ออยู่ท้ายสุดโน่นนะครับ อยู่ท้ายแปลงนาสุดนะครับ ก็ กับบ่อนี้อยู่ทางต้นนานี่ ก็กะว่าเขาจะได้ใช้ แต่ก็ได้ใช้ครับ ถ้าไม่ได้ใช้ก็เป็นที่ น้ำเอาวัวลงไปกินน้ำกันนะครับ ก็เป็นเช่นนั้นแต่ตอนนี้เราหันมาถึง เราเข้าไปดูในแปลงกล้าเราอาจจะได้ที่ทำข้าวเหนียวดำเพิ่มอีกสักร่องหนึ่งนะครับอีกสักร่องหนึ่ง ถ้า ไม่กระไรเกินไปก็อาจจะได้เพิ่มแต่รู้สึกว่าเขาหว่านกล้าถี่มากถี่ยิบเลย ถี่ยิบเลย ก็แต่ว่า แล้วแปลงแล้วเต็มไปหมดแหละ ผมก็เกรงว่า มันจะเป็นอาหารนกเมื่อเช้าก็ไปนกเยอะทีเดียวนกเอี้ยงเยอะทีเดียวนะครับนกเอี้ยงนี่มันกินหมด ผมก็ไปเก็บไอ้อินทผลัมที่มันร่วงนกเอี้ยงเนี่ยพอถึงเวลามันก็จะกินอินทผลัมพออินทผลัมสุกมันจะกินกันหมดบางทีไปเปิดดูอ้าวนกเอี้ยงกินหมดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเขาให้เขากินนะครับ เสร็จแล้ว มาถึงว่า มากาข้าวมาฟากทางนี้ก็เดินดูรอบๆเดินตรวจดูรอบๆฟาร์มแล้วก็ฝนตกแล้วก็แลดูดีขึ้นอากาศก็ดีขึ้น แล้วหญ้าก็เขียวขจีขึ้นนะครับ แต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่เราทำไม่ได้ นะครับ คือ มันจะลงทุนสูงเกินไป คือ ปุ๋ย นะครับปุ๋ย ที่เวลาทุกปีเนี่ย ผมจะใส่หว่านปุ๋ยในเนี้ยหว่านปุ๋ยยูเรียกระสอบหนึ่ง ปุ๋ยยูเรียกระสอบหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยปุ๋ยยูเรียกระสอบหนึ่งน่ะ ราคา650 บาทอย่างแพง600ถึง650 บาท แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ 1,450 ถึง 1,500 นะครับตอนนี้ราคาปุ๋ยแพงมากชาวนาร้องโอดโอย รวมทั้งผมด้วย <laughs> ปุ๋ยราคามันแพงเกินมันแพงผิดปกตินะครับมันแพงผิดปกติ ผมก็ดู อมโต้ของ นายกหรือของคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจ ก็ไม่ทราบ เขาบอกว่า ภายในปี2 ปีเนี่ย คนจนจะหมดประเทศ ผมเชื่อครับถ้าเป็นอย่างนี้หมดประเทศจริงๆ เพราะว่าชาวนาเริ่มท้อแท้เหมือนที่บ้านผมเนี่ย ชาวนาที่อยู่กับผมเนี่ย เขาไม่กล้าทำนาดำเขาบอกว่าทำนาดำแล้วขาดทุนมาก ขาดทุนยังไง ทำนาดำเนี่ยมันมีปัญหาคือเมื่อไถแล้วไถกลบ แล้วไถอีก แล้วก็ใช้ ตีเป็นเทือก เขาเรียกว่าตีทำน้ำทำต้มอ่ะ นะครับเพื่อจะ ทำนาน่ะ ก็ใช้ลงทุนก็ลงทุนค่อนข้าง สูงอยู่นะครับลงทุนค่อนข้างสูงอยู่ แล้ว พอไถเสร็จ เราหว่านกล้าไว้ จ้างถอนกล้าอีก หลกกล้าอีกขึ้นมาแล้วเป็นมัดมัดมัด นะพอถอนหลกกล้าเสร็จ หลกกล้านี่เขาคิดเป็นกรรมนะครับกรรมระบาดหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้หรอก พอหลกกล้าเสร็จ ก็เอาไป เตรียมดำ ค่าแรงก็ต้องจ้างดำอีก โอ้10 กว่าไร่นี่ ใช้แรงดำเยอะเลยนะครับใช้แรงดำเยอะเลย นะครับแรงดำจ้างเขาเนี่ย ต้องวันละ300แล้วอาหารต้องเลี้ยงเขาอีก นะครับเลี้ยงเขาอีกต้องเลี้ยงอาหารอีกมันก็เลยเป็นเช่นนี้ ลงทุนสูงมาก สูงมาก พอ เสร็จแล้ว ดำปักดำเสร็จใส่ปุ๋ยอีก หว่านปุ๋ยอีกโอ้หว่านปุ๋ยไม่ละหว่านปุ๋ยเจ้าของทำเองได้พอไม่ยากแต่ราคาค่าปุ๋ยมันก็แพงขึ้นพอหว่านปุ๋ยเสร็จ รอ ดูแลว่ามันมีอะไรมารบกวนไหมอะไรมารบกวนไหมน้ำพอไหมถ้าไม่พอก็ สูบขึ้นมา ตอนนี้มีน้ำให้สูบไหมไม่มี ก็รอ นะครับ เสร็จแล้ว พอ ก่อนข้าวจะออกรวงหรือข้าวเริ่มตั้งท้อง ก็ต้องหว่านปุ๋ยอีกเป็นน้ำเข้าหว่านปุ๋ยอีก โอ้ราคาไม่น้อย ตอนนี้ ลงทุนกันขนาดนี้ รัฐบาลโอ้พูดไปถึงรัฐบาลเลยเหรอ ราชการนะครับหน่วยราชการเคยรู้ไหมว่าชาวนาเขาเดือดร้อนมากๆนะครับ แต่ทีนี้รัฐบาลก็ชอบสุดยอดนะครับเมื่อปีเราถามว่าเมื่อปีที่แล้วชาวนาเป็นไงขาดทุนไหม ปีที่แล้วเสมอตัวนะครับเสมอตัว เสมอยังไง ต้นปีเวลาดำเนี่ยเขาให้500 เขาบอกเขาจ่าย500พอถึงหน้าเกี่ยวเสร็จไรเสร็จเนี่ย เขาจ่ายให้อีกไร่ละ1,000ก็พออยู่ได้ พอเสมอตัว นะครับเพราะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยที่ปีผ่านมาเนี่ย เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ย เขาทำนาปลัง เกี่ยวข้าวเสร็จ แล้วก็ขายข้าว ขอโทษครับไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลยพอดีทุน ขาดทุนคือค่ากินค่าอะไรที่ ลงแรงไปนะครับลงแรงไปได้ขาดทุน ตอนนี้ แล้วถามว่าชาวนาจะเอาอะไรไปรวยได้จะมีเงินได้ไหมไม่มีจะทำอะไรอย่างอื่นได้ไหม ก็เขาเกิดมาเพื่อการเกษตรกรโดยเฉพาะ คือเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ที่ค่อนข้างจะผุๆนะครับก็ไม่เป็นไรก็เล่าให้ฟังถึงชาวนาที่บ้านนะครับก็วันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับอารัมภบทไปเลยไปไกลเดี๋ยวขาจะเข้าคุก <laughs> ไม่ได้พูดถึงรัฐบาลนะครับก็พูดถึงชาวนาที่บ้านเนี่ยแหละครับ ขอ อนุโมทนา หยาดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ อิมินาปุญญกรรมเมนะอุปชายาคุณุตตราอาจาริยูปกราจามาตาปิตาเตยาตกาสุริโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจาพมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายโมมิตามนุสาจะมัจจตาเวริกาปิจตเพสัตตา ทุขีโหตุปุญญานิปกตานิเมตุขังจติวิทังเจนตุขิปังปาเตทาโวมะตัง อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเตนะจักขิปาหังตุเพเจวะตันตุปาทานะเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุตปตาเยวะยะตาจาโตภเวภเว อุชุจิตังสติปัญญาสันเลโขวิริยามีนามาลาละพันตุโนคาสังคาตุนจาวิริเยตุเมพุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวุตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมังเตโตตมานุภาเวนะ มาโลกาสังละพันตุมา ข้าพเจ้าขอที่ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนสาธรรมิกทั้งหลายแฟนคลับทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้ ขอให้มาอนุโมทนา ส่วนบุญนี้ขอจงมีความสุขโดยทั่วกันขอจงมีความสุขโดยทั่วหน้ากันและขอบุญกุศลนี้จงส่งผลถึงท่าน จงส่งผล ถึงท่าน และครอบครัวและข้าพเจ้าขอให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุสาธุขอ คุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญและขอบุญกุศลนี้จงเป็นพลปัจจัยนำส่งข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาลนั้นด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ ก็วันนี้ก็ขอจากกันแค่นี้นะครับ ก็ฝาก ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ คือช่องชวลาแม่กระต้อยช่องค้ำคูณ19ค้ำคูณ194 Thawin ด้วยนะครับ จะพอกดกระดิ่งให้เป็นสีดำเลยนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันเมื่อเราลงคลิปไปกระดิ่งก็จะแจ้งเตือนกิ้งกิ้งแล้วท่านก็เปิดดูว่าในนั้นมีอะไรบ้างสวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สาธุสาธุสาธุนะครับโมทนาสาธุกันดัง ๆ นะครับ เพราะเพื่อผลบุญกุศลถึงท่านและครอบครัวคือขออวยพรให้ท่านและครอบครัวและญาติมิตรทั้งหลายที่ได้มาร่วมโมทนาบุญ จงมีความสุขความเจริญ จงมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นร้อยล้านพันล้าน ก็แล้วขอให้ ถ้ามีญาติมีลูกมีหลาน แต่งงานก็ขอให้ได้ ลูกหลานลูกเขยแก้ว ลูกสะใภ้แก้วอยู่กันอย่างเย็นร่วมเย็นเป็นสุข ถ้ามีหลานก็ให้เป็นหลานแก้ว อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับ สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ